เอาสิไปใส่ มาพี่ มาพี่ พี่แม่มาเก็บผ้าพี่ไหม มาดา ไปกู้ผ้าเนี่ยเร็ว เร็วเร็ว ไปกู้ผ้าให้ปูแน่ พี่แม่ เห็นบ่เพีย ไป ไปก่อนเด้อ ไปก่อนนะ จะไปด้วยไหม จะไปด้วยไหม ปะ ไปน้ำบ่ ไปไปซื้อขนมไป ไปบ่ ไป มาดา ไปซื้อขนมไป ไปก่อนเด้อ ไปซื้อขนมปะ ไปบ่ ปะ สิอยู่น้ำไผ ฮะ
ข้าวหอมมะลิแท้เนื้อสัตว์
สิไปบ่ สิไปซื้อขนมบ่
Exciting part about home life? It's never quiet.
สิไปน้ำบ่
Double vortex flushing.
เอาถามก็บ่ปาก
American Standard.
จะไปน้ำบ่จะไปซื้อขนมน้ำบ่